ครับก็มาดูกันต่อนะครับในหัวข้อ Introduction to Metabolic Pathways นะครับ เป็นเรื่องของ Pathway ในกระบวนการ Metabolism เบื้องต้นนะครับ ก่อนที่เราจะได้ไปเรียน Metabolism Pathway ต่างๆของ คาร์โบไฮเดรตของ โปรตีนนะครับของลิปิดไขมันของกรดนิวคลีอิกนะครับ เราก็มาดู ความรู้เบื้องต้นนะครับนะเกี่ยวกับเมตาบอลิซึมก่อนนะครับนะ ใน เซลล์นะครับนะจะมีการสังเคราะห์นะครับสารโมเลกุลใหญ่ นะครับ เช่นสังเคราะห์คาร์โบไฮเดรตสังเคราะห์แป้งนะสังเคราะห์ไกลโคเจน สังเคราะห์โปรตีน สังเคราะห์ไขมันนะครับ กระบวนการชีวสังเคราะห์นะ biosynthesis นะครับเรียกว่ากระบวนการแบบ anabolic นะครับ anabolic แปลว่าสร้างสารโมเลกุลใหญ่จากสารโมเลกุลเล็กนะครับ แล้วก็เซลล์ยังต้องทำหน้าที่ในการสร้างพลังงาน นะครับ การสร้างพลังงานของเซลล์เนี่ยเกิดจากกระบวนการย่อยสลายสารอาหารต่างๆนะครับ กระบวนการย่อยสลายเรียกว่า catabolic นะครับ anabolic catabolic นะสร้างสารโมเลกุลใหญ่เรียก anabolic ย่อยสารโมเลกุลใหญ่เป็นโมเลกุลเล็กเรียก catabolic หรือว่า anabolism catabolism นะ ลองดูรูปนี้นะครับนะอันนี้ด้านซ้ายคือกระบวนการ catabolism นะครับเป็นเมตาบอลิซึมที่ให้พลังงานนะ energy yielding นะครับส่วน anabolism นะครับเป็นกระบวนการสังเคราะห์สาร นะเริ่มต้นนะครับนะเรากินอาหารนะ energy source นะกินข้าวนะครับ energy source นะครับมีการย่อยสลายนะใน pathway ต่างๆนะครับก็จะได้พลังงานที่ใช้ได้เรียกว่า utilizable energy นะพลังงานที่ใช้ได้จะเป็นพลังงานเคมีนะครับอยู่ในรูป เอ ที พี นะส่วนความร้อนที่เกิดขึ้น อันนี้เป็น heat ซึ่งเอาไปใช้ไม่ได้นะครับนะนิสิตไม่สามารถไปยืนตากแดดให้ตัวร้อนแล้วก็ทำงานได้นะครับพลังงานในรูป heat ใช้ไม่ได้นะเราใช้พลังงานในรูป เอ ที พี นะครับแล้วกระบวนการย่อยอาหารก็ยังได้ ผลิตภัณฑ์นะ metabolic product ต่างๆนะครับเช่นย่อยกลูโคสเป็นไพรูเวตนะครับก็ไพรูเวตก็เป็น metabolic product นะครับกลูโคสก็เป็น energy source นะครับ จากนั้นนะครับ พลังงานจาก เอ ที พี ก็เอาไปใช้ในกระบวนการสังเคราะห์สารโมเลกุลใหญ่นะครับ เริ่มต้นจาก external nutrient นะสารอาหารที่มาจากภายนอกนะก็เข้ามาในเซลล์นะครับ intracellular precursor สารตั้งต้นภายในเซลล์นะครับ กลายเป็นสารมัธยันนะสารตัวกลาง intermediate แล้วก็กลายเป็นไบโอโพลิเมอร์นะคาร์โบไฮเดรตแป้ง ไกลโคเจนนะครับ โปรตีนไขมันกรดนิวคลีอิกนะครับนะซึ่งการสังเคราะห์สารโมเลกุลใหญ่จากสารโมเลกุลเล็กเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้พลังงานจาก เอ ที พี นะครับ เอ ที พี เมื่อปล่อยพลังงานไปแล้วก็กลายเป็น เอ ดี พี นะไปรอ เพื่อสร้างเป็น เอ ที พี ใหม่โดยใช้พลังงานจากอาหารต่อไปนะครับ อันนี้คือความสัมพันธ์ระหว่างกระบวนการ แคตาบอลิซึมกับ แอนาบอลิซึมนะ นะดังนั้นนะครับนะ therefore นะ โมเลกุลของสารอาหารเนี่ยเมื่อเข้าสู่เซลล์แล้ว มันก็ไปได้สองทางนะ two alternative fate fate แปลว่าทางเลือกชะตากรรมนะครับ ไปได้สองสองทางนะครับ มันอาจจะรวมกันกลายเป็นสารโมเลกุลใหญ่ของเซลล์นะครับ cellular macromolecules นะครับ หรือว่าถูกออกซิไดซ์นะครับ เพื่อสร้างพลังงานนะครับนิสิตกินข้าวเข้าไปเนี่ยนะครับ ก็มันอาจจะเอากลูโคสไปสร้างเป็นไขมันเป็นอะไรต่อ หรือว่าอาจจะเอาไปออกซิไดซ์กลายเป็น เอ ที พี ก็ได้นะขึ้นอยู่กับสภาวะของร่างกายนะครับ ซึ่งการสังเคราะห์นะครับ สารโมเลกุลใหญ่ในเซลล์เนี่ยนะครับ มันต้อง balance นะต้องสมดุลกับการย่อยสลาย ถ้าเกิดว่าย่อยมากกว่าสังเคราะห์เราก็ผอมลงนะครับ ถ้า สังเคราะห์มากกว่าย่อยเราก็อ้วนขึ้น นะครับ อันนี้ก็แบบง่ายๆนะ แต่จริงๆมันก็มีผลกระทบอะไรต่างๆนะครับ ก็ส่วนใหญ่จะต้องอยู่ในสมดุลนะครับนะนิสิตชั่งน้ำหนักวันนี้ได้เท่าไหร่ สัปดาห์หน้ามาชั่งก็น่าจะ ได้ใกล้เคียงกับของเดิมนะครับ ถ้า ได้มากกว่าเดิมก็แสดงว่า มีการสังเคราะห์มากกว่าการย่อยสลายนะนะครับนะทีนี้ สภาวะที่สมดุลที่ว่าเนี่ยเราเรียกว่าสภาวะ steady state นะครับ อาจจะแปลว่ามั่นคงก็ได้มั่นคงคือไม่ คือมีเสถียรภาพนะครับ ไม่แกว่งมากนะครับนะ under steady state condition ภายใต้สภาวะมั่นคง อัตราการสังเคราะห์กับย่อยสลายจะสมดุลกัน แล้วก็ปริมาณสารโมเลกุลใหญ่ก็จะคงที่นะครับ ไม่เปลี่ยนแปลงมากเกินไปนะครับ ลองดูรูปต่อไปนะครับ อันนี้เป็นภาพรวมนะครับภาพรวมของกิจกรรมเมตาบอลิซึมในเซลล์นะครับนะจะดูยังไงให้เข้าใจง่ายนะแนะนำว่าให้ดูตัวเลขที่กำกับอยู่นะครับมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับดูไล่ไปนะครับรูปนี้นะจะมีส่วนที่เป็นพื้นสีส้มสีน้ำตาลเนี่ยอันนี้คือเซลล์นะครับเซลล์นะแล้วก็ด้านนอกก็คือเลือดนะเส้นเลือดนะครับนะเลือดนะ blood นะครับเวลาเรากินอาหารย่อยเสร็จแล้วก็เข้าสู่กระแสเลือดใช่ไหมครับนะกลูโคสนะครับหรือว่าไขมันนะครับเข้าสู่กระแสเลือดนะครับ dietary supply นะเข้าสู่เซลล์นะครับเข้าสู่เซลล์ในรูป nutrient นะครับสารอาหารนะกลูโคสกรดอะมิโนกรดไขมันนะครับเป็นตัวอย่างนะจากนั้นสารอาหารพวกนี้ก็จะถูกนะครับนะไปได้สองทางนะครับคือเอ่อไปทางนี้นะครับนะที่หนึ่ง anabolic pathway นะครับคือเอาไปสังเคราะห์สารโมเลกุลใหญ่นะสังเคราะห์สารโมเลกุลใหญ่ใช้พลังงานจาก เอ ที พี กลายเป็น เอ ดี พี กับ พี ไอ พี ไอ คือ inorganic phosphate พี โอ สี่ นั่นเองนะครับนะ พี โอ สี่ หลุดแล้วก็ เอ ที พี ก็กลายเป็น เอ ดี พี นะจากสามฟอสเฟตก็เหลือสองฟอสเฟตนะครับไตรเป็นไดนะนะครับสารโมเลกุลใหญ่ที่ว่าก็คือโปรตีนนะถ้าเป็นกรดอะมิโนก็กลายเป็นโปรตีนถ้าเป็นกรดไขมันก็เป็นลิปิดถ้าเป็นกลูโคสก็เป็นโพลีแซคคารายด์นะครับนะส่วนในทางกลับกันก็คือสองไฮโดรไลซิสนะครับเป็นปฏิกิริยาคาตาบอลิกนะครับนะโปรตีนโดนย่อยสลายไขมันโดนย่อยสลายโพลีแซคคารายด์โดนย่อยสลายก็กลับมาเป็นสารโมเลกุลเล็กนะครับหนึ่งกับสองเนี่ยกลับไปกลับมานะครับนะทีนี้นะครับตัวสารอาหารตรงนี้นะครับนะกลูโคสกรดอะมิโนกรดไขมันอาจจะเข้าสู่ catabolic pathway นะครับย่อยสลายเพื่อให้ได้พลังงานนะได้ เอ ที พี จาก เอ ดี พี บวก พี ไอ นะเป็น catabolic pathway นะครับซึ่งสารอาหารพวกนี้นะครับก็จะกลายเป็นสาร intermediate เช่นกรดแลคติกอะซิทิลโคเอนะครับพวกนี้ก็อาจจะไปเข้าสู่ไมโตคอนเดรียนะออกซิเดชันอะไรต่อไปนะครับสุดท้ายแล้วนะครับก็ได้เป็นคาร์บอนไดออกไซด์กับน้ำนะครับซึ่งถ้าเป็นพวกโปรตีนพวกสารประกอบไนโตรเจนกรดอะมิโนก็จะอยู่ในรูปของเสียยูเรียนะครับกรดยูริกนะครับตรงนี้ก็ขับถ่ายทางอุจจาระปัสสาวะต่อไป excretion นะครับนะส่วน พวกสาร intermediate พวกนี้ก็สามารถจะกลับมาสังเคราะห์นะครับกลับมาสังเคราะห์เป็น nutrient ได้เหมือนกันนะครับนะเช่น acetyl CoA ก็รวมกันนะสังเคราะห์ใช้พลังงานจาก เอ ที พี กลายเป็น fatty acid เป็นกรดไขมันโมเลกุลใหญ่ขึ้นได้นะครับนะหรือว่า lactic acid ก็กลับไปเป็นกลูโคสนะทาง gluconeogenesis ที่จะได้เรียนต่อไปนะครับนะอันนี้ก็คือลักษณะรูปแบบการเกิดเมตาบอลิซึมนะครับในเซลล์นะครับซึ่งก็เป็นได้ห้าแบบแบบนี้นะครับ สารอาหารต่างๆนะครับมันสามารถจะเปลี่ยนกลับไปกลับมาได้นะผ่านสารตัวกลางของเมตาบอลิซึมนะครับเช่นกรดอะมิโนก็เปลี่ยนเป็นกลูโคสได้ กลูโคสก็เปลี่ยนเป็นกรดอะมิโนนะเป็นกรดไขมันได้นะถ้าย้อนกลับไปดูใน pathway สามกับสี่ที่ว่าเมื่อกี้เนี่ยนะครับนะนิสิตตื่นเช้ามาไม่กินข้าวนะครับดื่มนมหนึ่งกล่องนมก็มีโปรตีนโปรตีนก็โดนย่อยเป็นกรดอะมิโนกรดอะมิโนก็เอาไปเปลี่ยนเป็นกลูโคสไปเลี้ยงสมองเข้าเส้นเลือดได้เหมือนกันนะครับนะเพราะฉะนั้นไม่กินข้าวกินดื่มนมก็ทำให้ไม่เป็นลมเพราะว่าได้พลังงานจากกลูโคสที่มาจากกรดอะมิโนก็ได้เหมือนกันนะครับตัวกลูโคสก็เปลี่ยนเป็นกรดไขมันได้นะครับนะกินของหวานน้ำตาลเยอะก็เปลี่ยนเป็นไขมันได้นะครับอ้วนได้เหมือนกันนะกินของหวานโดยไม่กินไขมันเลยนะครับเพราะกลูโคสเปลี่ยนเป็นกรดไขมันได้นะเปลี่ยนเป็นกรดอะมิโนบางชนิดก็ได้นะครับนะยกเว้นกรดอะมิโนที่จำเป็นที่ต้องได้จากอาหารนะ ครับแล้วก็ร่างกายเรานะครับสามารถที่จะเลือกออกซิไดซ์สารต่างๆได้นะครับดื่มนมพร้อมกับกินขนมปังนะครับมันก็อาจจะเลือกออกซิไดซ์กลูโคสที่มาจากขนมปังก่อนอะไรแบบนี้แหละนะครับเพราะว่าสารอาหารหลายชนิดสามารถใช้เป็นแหล่งพลังงานจากเมตาบอลิซึมได้นะครับนะก็ไขมันก็ให้พลังงานนะแป้งก็ให้พลังงานนะโปรตีนก็ให้พลังงานได้นะครับซึ่งทุกทั้งสามตัวก็สามารถจะออกซิไดซ์กลายเป็นคาร์บอนไดออกไซด์กับน้ำได้นะครับนิสิตอาจจะเคยเห็นข้างกล่องนมเขียนไว้บอกว่าคาร์โบไฮเดรตนะครับให้พลังงานสี่กิโลแคลอรี่ต่อกรัมนะครับไขมันได้เก้ากิโลแคลอรี่ต่อกรัมโปรตีนได้สี่เท่ากันกับคาร์โบไฮเดรตนะครับอันนี้แหละนะครับสารอาหารต่างชนิดก็ให้พลังงานได้ไม่เท่ากันนะคาร์โบไฮเดรตกับโปรตีนนี่ใกล้เคียงกันนะสี่กิโลแคลอรี่นะแล้วก็ที่น่าสนใจก็คือแอลกอฮอล์นะครับให้พลังงานตั้งเจ็ดกิโลแคลอรี่ต่อกรัมอันนี้มองในแง่ให้พลังงานไม่มองเรื่องโทษกินแล้วเมาหรือว่าทำลายตับอะไรนะก็มองว่าแอลกอฮอล์ ก็ทำให้อ้วนได้นะครับ ดื่มเบียร์เยอะๆก็อ้วนได้ เพราะว่า แอลกอฮอล์ในเบียร์ก็ให้พลังงานเหมือนกันนะครับ Molecular oxygen นะครับออกซิเจนโมเลกุลนะครับจะต้องเอาไปใช้ในการออกซิเดชันนะครับใน oxidative metabolism นะครับแล้วก็เกิด คาร์บอนไดออกไซด์ออกมานะครับเพราะฉะนั้นเราต้องหายใจเอาออกซิเจนเพื่อใช้ในการเผาผลาญสารอาหาร แล้วก็หายใจเอาคาร์บอนไดออกไซด์นะครับที่เกิดจาก ปฏิกิริยาออกซิเดชันเนี่ยนะออกมานะครับนะคาร์บอนไดออกไซด์ is produced นะครับ ก็เป็นไปแบบสมการนี้นะครับ อันนี้เป็นภาพรวมกว้างๆนะครับกลูโคส นะครับบวกหกออกซิเจนได้เป็นหกคาร์บอนไดออกไซด์บวกหกน้ำ อันนี้คือน้ำตาล นะหรือว่าไขมันนะครับไตรปามิเตต นะไตรกลีเซอไรด์ไตรปามิเตตก็คือกรดปามิติกสามโมเลกุลต่ออยู่กับกลีเซอรอลนะเป็นพวกไขมันนะครับนะ นะอันนี้คือไขมันนะครับนะบวกเจ็ดสิบสองครึ่งออกซิเจนได้เป็นห้าสิบเอ็ดคาร์บอนไดออกไซด์บวกสี่สิบเก้าน้ำนะครับนะ ซึ่ง สัดส่วนนะครับของ คาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดขึ้นเทียบกับออกซิเจนที่ใช้ไปเนี่ยนะครับเราเรียกว่าสัดส่วนการหายใจ respiratory respiratory แปลว่าหายใจ quotient quotient แปลว่าอัตราส่วนนะครับหรือว่าค่า อาร์ คิว นะครับสำหรับวิชานี้ถ้าใครสนใจก็ลองค้นคว้าเพิ่มเติมนะครับว่าค่า อาร์ คิว เนี่ย มันมีรายละเอียดยังไงนะครับแต่ว่าสำหรับในวิชานี้ก็ให้รู้จักเรื่องค่า อาร์ คิว ไว้แค่นี้แหละนะครับซึ่งก็อาจจะใช้ประโยชน์ในแง่วิทยาศาสตร์การกีฬานะครับว่ากินอาหารอะไร กินอะไรดีนะนักมวยปล้ำนักวิ่งมาราธอนนักวิ่งระยะสั้น นะครับมีการใช้พลังงานยังไงควรกินอาหารชนิดไหนก่อน ออกนะครับ ออกวิ่งออกกำลังกายก่อนแข่งขันนะครับอันนี้ก็เป็น เอ่อเรียกว่า ค่า อาร์ คิว นะครับก็ไปใช้ประโยชน์พวกนี้ได้นะครับหรือว่าใช้ในการรักษาโรคทางเมตาบอลิซึมต่างๆนะครับ นะ นอกจากนี้นะครับนะกระบวนการเมตาบอลิซึมนะก็ยังมีสิ่งที่เรียกว่า compartmentalize นะครับ compartment คือแบ่งเป็นส่วนๆแบ่งเป็นแผนกแบ่งเป็นหน้าที่ นะครับใน ในเซลล์มันจะมีออร์แกเนลต่างๆใช่ไหมครับนะไมโตคอนเดรียคลอโรพลาสต์ไรโบโซมเอนโดพลาสมิกเรติคูลัม นะครับ vacuole ไซ cytosol ไซโตพลาซึม นิวเคลียส นิวคลีโอลัส คือพวกนี้เนี่ยนะครับในเซลล์มันจะมีออร์แกเนลต่างๆ แต่ละออร์แกเนลก็แบ่งกันหน้าที่รับผิดชอบนะครับ เช่นการสังเคราะห์แสงก็เป็นหน้าที่ของคลอโรพลาสต์นะ การสร้างโปรตีนเป็นหน้าที่ของไรโบโซมแบบนี้แหละนะครับ ก็มีสิ่งที่เรียกว่า compartmentalize นะครับ ลองดูรูปนะครับ อันนี้เป็นหน้าตาของเซลล์นะครับ หน้าตาของเซลล์ ในเซลล์ก็จะมีออร์แกเนลต่างๆนะครับ เช่น อันนี้ไมโตคอนเดรียนะครับนะไรโบโซม เอนโดพลาสมิกเรติคูลัมนะ Golgi apparatus ไลโซโซมนะครับเปอร์ออกซิโซม นะอันนี้นิวเคลียส เม็ดข้างในคือนิวคลีโอลัส นะครับ ซึ่งแต่ละส่วนก็จะมีเหตุการณ์มี pathway มีเมตาบอลิซึม ไม่เหมือนกันนะครับ ก็ ไม่ต้องไปนั่งท่องทุกทุกออร์แกเนลก็ได้เอาที่สำคัญสำคัญนะครับ ซึ่งก็สรุปไว้ให้ในหน้าต่อไปนะครับ ครับก็เอาเอาที่สำคัญสำคัญนะครับนะ ภายในเซลล์กระบวนการเมตาบอลิซึมเนี่ยมันจะแบ่งเป็นส่วนต่างๆนะครับ ตามออร์แกเนลนะ อย่างเช่นไซโตพลาซึม นะครับไซโตพลาซึมเนี่ยมันก็จะมี pathway นะครับที่สำคัญเช่นพวก catabolic pathway นะที่เป็นทั้ง ที่เป็นแบบ non oxidative นะครับ เช่นไกลโคไลซิสนะครับนะแล้วก็ในไซโตพลาซึมนะครับก็ มีการสะสมไกลโคเจนนะครับสะสมไขมันไว้เป็นแหล่งพลังงานด้วยนะครับ อันนี้คือที่เกิดในไซโทพลาซึมนะครับ ลองย้อนกลับไปดูรูปเมื่อกี้นะครับ ไซโทพลาซึมนะครับไซโทพลาซึมก็จะมี pathway นะครับนะที่เป็นการ สังเคราะห์นะครับนะอย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับนะสังเคราะห์ไกลโคเจนนะครับ biosynthetic pathway นะครับแล้วก็เป็น catabolism ของ โมโนแซคคารายนะอย่างเช่นไกลโคไลซิสนะครับนะ สะสมไกลโคเจนแล้วก็ไขมันนะครับอันนี้ไซโทพลาซึมนะครับ อันที่สองนะครับ endoplasmic reticulum แล้วก็ Golgi apparatus นะครับอันนี้ก็เกี่ยวข้องกับการ สังเคราะห์โปรตีนนะครับเพราะว่า endoplasmic reticulum ก็จะมีไรโบโซมมาเกาะใช่ไหมครับนะแล้วก็เป็นที่สังเคราะห์ลิปิดที่เป็นองค์ประกอบของเยื่อหุ้มเซลล์นะ membrane lipid นะครับ Endoplasmic Reticulum Golgi apparatus นะครับนะใช้ในการสังเคราะห์โปรตีนนะครับแล้วก็ลิปิดนะครับ อันที่สามไมโตคอนเดรียนะครับไมโตคอนเดรียก็ทำหน้าที่ในการสร้าง เอ ที พี นะครับมีกระบวนการ Krebs cycle นะครับนะ oxidative phosphorylation นะครับ นะไมโตคอนเดรียอยู่นี่นะครับนะมีการสร้าง เอ ที พี โดยกระบวนการ oxidative phosphorylation นะการ oxidize ของ การ oxidation ของกรดไขมัน นะครับนะนี่ก็เป็น หน้าที่ของไมโตคอนเดรียนะก็จะเห็นว่าหน้าที่ต่างๆก็รับผิดชอบนะแบ่งกันไปตามออร์แกเนลต่างๆนะครับ ทีนี้ มาดูเรื่องของเทอร์โมไดนามิกส์นะครับนะในกระบวนการเมตาบอลิซึม นะซึ่งเราเคยเรียนว่า บาง pathway เกิดขึ้นได้บาง pathway ต้องใส่พลังงานเข้าไปนะเคยท่องกันว่า delta G เป็นบวกเป็นลบปฏิกิริยาเกิดขึ้นได้ไม่ได้นะจำได้ไหมครับนะ เขาบอกว่าการเปลี่ยนแปลงพลังงานอิสระ นะ free energy change นะครับใน เมตาบอลิซึม มัน additive มันบวกลบกันได้นะครับนะบวกลบกันได้นะครับ ซึ่งกระบวนการเมตาบอลิซึมที่สลับซับซ้อนมีหลายขั้นตอนเช่นการสังเคราะห์กลูโคสจาก lactic acid นะแลคเตตเนี่ยหรือว่าการ oxidize แลคเตตไปเป็นคาร์บอนไดออกไซด์กับน้ำเนี่ย มันมีหลายขั้นตอนนะครับไม่สามารถเกิดขึ้นได้ในขั้นตอนเดียว นะ นะซึ่งหลายๆขั้นตอนเนี่ยเราเรียกว่า metabolic pathway นะครับทีนี้ metabolic pathway จะเกิดขึ้นได้ไหมไปข้างหน้าไหมหรือถอยหลังกลับนะครับทิศทางของ pathway จะไปทางไหนขึ้นอยู่กับผลรวมของพลังงานอิสระ นะครับ delta G ของแต่ละปฏิกิริยานะครับมาดูตัวอย่างนะ อ่าอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ เป็นการ เผาผลาญนะครับนะย่อย เอทานอล นะย่อยเอทานอลไปเป็นอะซิทิลโคเอ นะครับย่อยเอทานอลไปเป็นอะซิทิลโคเอนะครับ อ่ามันก็มีขั้นตอนนะครับสามขั้นตอนนะครับขั้นตอนแรกคือเปลี่ยนเอทานอลไปเป็นอะเซทาลดีไฮด์ก่อน นะ ขั้นตอนนี้ก็ใช้เอนไซม์ชื่อว่า alcohol dehydrogenase นะครับมี เอ็น เอ ดี บวกเป็นโคเอนไซม์มารับไฮโดรเจนไปกลายเป็น เอ็น เอ ดี เอช นะเป็นปฏิกิริยาออกซิเดชัน นะครับจากนั้นอะเซทาลดีไฮด์ก็เปลี่ยนไปเป็นกรดอะซิติกนะครับโดยใช้เอนไซม์ aldehyde dehydrogenase นะครับมี เอ็น เอ ดี บวกเป็น cofactor เหมือนกันนะครับนะ อันนี้ก็ออกซิไดซ์นะครับจากนั้น acetic acid ก็เปลี่ยนไปเป็นอะซิทิลโคเอ นะครับ แต่ละขั้นตอนนะครับก็จะมีค่า delta G ศูนย์ prime ของมันนะครับ delta G ศูนย์ prime ก็คือ ค่า delta G ที่สภาวะมาตรฐานแล้วก็ pH เท่ากับเจ็ดนะครับมีเครื่องหมาย prime อันนี้คือ pH เจ็ด เกิดขึ้นในเซลล์ร่างกายนะครับ นะก็จะเห็นว่าขั้นตอนเอทานอลเป็นอะซิตัลดีไฮด์เนี่ย delta G ศูนย์ prime เป็นบวก ห้าจุดห้า กิโลแคลอรี่ต่อโมลนะครับ นะ แล้วก็ขั้นที่สองเนี่ย delta G ศูนย์ prime เท่ากับลบนะลบ สิบสองจุดเก้า กิโลแคลอรี่ต่อโมลขั้นตอนที่สามบวก ศูนย์จุดเจ็ด กิโลแคลอรี่ต่อโมล นะครับ จะเห็นว่าสองในสามปฏิกิริยานะปฏิกิริยาที่หนึ่งกับปฏิกิริยาที่สามเนี่ย delta G ศูนย์ prime เป็นบวก แต่เมื่อเอามาบวกลบกัน ก็จะได้ผลรวมเป็นลบนะครับลบ หกจุดเจ็ด กิโลแคลอรี่ต่อโมลดังนั้นภายใต้สภาวะมาตรฐาน pathway ก็จะมีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนเอทานอลไปเป็นอะซิทิลโคเอได้ไม่ใช่อะซิทิลโคเอเปลี่ยนกลับไปเป็นเอทานอลนะครับเพราะว่าในภาพรวมแล้วผลรวมมันเป็นลบเยอะนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะ แต่ว่าสภาวะในเซลล์จริงๆเนี่ยมันต่างจากสภาวะมาตรฐานที่เราคำนวณกันนะครับอย่างเช่นปฏิกิริยาที่หนึ่ง นะถ้าเกิดว่าความเข้มข้นของ เอ็น เอ ดี บวกเท่ากับ เอ็น เอ ดี เอช นะครับ สองตัวนี้เท่ากันเมื่อไหร่เนี่ยนะครับปฏิกิริยามันจะไปข้างหน้าได้น้อยนะครับไปข้างหน้าได้น้อยนะครับ ที่สมดุลจะมีอะซิตัลดีไฮด์เพียงหนึ่งโมเลกุลต่อเอทานอล หนึ่งหมื่น โมเลกุล ปฏิกิริยาแทบจะไม่ไปข้างหน้าเลยนะครับนะ แต่ว่าภายในสภาวะที่ภายใต้สภาวะที่มีการหายใจมีออกซิเจนมาช่วยสภาวะแอโรบิกนะครับ เอ็น เอ ดี บวกจะมีความเข้มข้นมากกว่า เอ็น เอ ดี เอช เสมอนะครับเมื่อ เอ็น เอ ดี บวกมากนะตามหลักเทอร์โมไดนามิกส์นะครับตามหลักสมดุลเคมี substrate มีความเข้มข้นสูงปฏิกิริยาก็จะไปข้างหน้าใช่ไหมครับนะ ถ้า เอ็น เอ ดี บวกมากกว่า เอ็น เอ ดี เอช ร้อยเท่านะครับก็จะมีอะซิตัลดีไฮด์หนึ่งโมเลกุลต่อเอทานอลร้อยโมเลกุลนะก็ดีกว่าเดิมตั้งร้อยเท่าแล้วนะครับก็ ปฏิกิริยาก็พอจะไปข้างหน้าได้นะครับอันนี้ก็เป็นหลักการที่เกิดขึ้นจริงซึ่งจะต่างจากสภาวะมาตรฐานที่เราได้จากการคำนวณนะครับ ครับก็เดี๋ยวในคลิปต่อไปนะครับก็จะมาดูเรื่องของการควบคุมเมตาบอลิซึมนะครับ